ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายงานข่าว Forex จากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 25 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2563 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข่าวแรกเกี่ยวกับ Bitcoin กันก่อนเนาะ อาจจะฟังดูแล้วไม่เกี่ยวกับตลาด Forex เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทางโบรกเกอร์ ATFX เราก็มี Bitcoin ให้เทรดนะคะ ก็เลยอยากจะรายงานข่าวนี้นะคะ ตอนนี้ Bitcoin ก็ทำเขาเรียกว่า all time high เนาะ แต่เป็น all time high ในรอบ 3 ปีย้อนหลังนะคะ เกือบๆ 3 ปีเนาะ ราคาล่าสุดนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 19,200 เหรียญดอลลาร์ไปแล้วนะคะ ก็คือ พีคมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติทองลงนี้ก็ไม่แปลกเนาะ ก็อาจจะมีคนขายทองมาซื้อบิตคอยน์นะคะ เพราะว่าแค่ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็พุ่งประมาณ 40% แล้วนะคะ อันนี้ก็มีเวอร์ชันแปลภาษาไทยด้วยนะคะ จาก Bank of Thailand เนาะก็ในนี้เขาก็จะมีพูดถึงเกี่ยวกับว่า Bitcoin ที่รอบนี้ที่ขึ้นมานะคะ ก็จะแตกต่างจากรอบเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนะคะ ประมาณ 3 ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นกลุ่มรายย่อยเนาะ แต่ว่ากลุ่ม ที่ทำให้ขึ้นตอนนี้นะคะ เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยได้รับกระแสคึกคักมาจากพวกกลุ่มบริษัทฟินเทคนะคะ แล้วก็นักลงทุนรายใหญ่ด้วยนะ อย่างเช่น Paul Tudor Jones นะคะ ถ้าใครเป็นเทรดเดอร์น่าจะรู้จักเนาะ แล้วก็อีกคนก็คือ Stanley Druckenmiller นะคะ เขาก็ลงมาเล่นในตลาดคริปโตด้วยนะคะ ก็เลยทำให้หนุนราคา Bitcoin ขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ตัว PayPal เองเนี่ยก็อาจจะเปิดฟีเจอร์ในปีหน้านะคะ ให้ซื้อขาย สินค้ากัน ในร้านค้าปลีกจำนวน 26 ล้านรายของบริษัทนะคะ โดยใช้ Bitcoin ในการซื้อขายด้วยนะคะ ก็คือ PayPal เนี่ยเขาก็ลงมาเล่นด้วยเนาะ แล้วก็ยังมีอีกหลายบริษัท แล้วก็อีกนักวิเคราะห์อีกหลายท่านนะคะ ที่บอกว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะมาแทนทองคำนะคะ ใน ถือเป็นเหมือนสินทรัพย์ที่ ซื้อขายเพื่อ คล้ายๆแทน เขาเรียกอะไรชดเชยเงินเฟ้อเนาะ ก็เหมือนเป็นทองคำในโลกดิจิตอลนะคะ ก็ในอนาคตเนี่ยนักวิเคราะห์หลายท่านก็มองว่า Bitcoin น่าจะสดใสไปอีกนะคะ ก็ มีแนวโน้มว่าจะพุ่งขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าใน time frame ที่มิวดูนะ time frame มันเนาะ ในอดีตเนี่ยเขาเคยพุ่งไปถึง 20,000 กว่าๆ 25,000 25,000 ได้นะคะ ก็ ไม่แน่นะคะ ก็อาจจะขึ้นไปก็ได้ เพราะว่าตอนที่เขาพุ่งไปเนี่ย แต่ว่าราคาปิดมันจะอยู่ที่แค่ประมาณ 15,000 เนาะ แต่ตอนเนี้ยแท่งนี้นะคะ แท่งของเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะปิดสูงกว่า ในอดีตมากๆเลยนะคะ ก็อาจจะไปต่อได้อีก แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเนี่ย ก็ได้มาจากแรงหนุนจากที่หลายๆรัฐบาลเนี่ยเขาทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ ก็มองว่าเหมือนเงิน ในโลกความเป็นจริงเนี่ย เช่นเงินยูโรดอลลาร์หรือเงินเยนเนี่ยที่ปั๊มออกมาใช้กันในโลกเนี่ย มันดูแบบ มันจะเฟ้อแล้วก็ดูเสื่อมค่านะคะทุกคนก็เลยย้ายมาถือ Bitcoin นะคะโอเคก็น่าจะเป็นอนาคตที่สดใสนะคะก็ทางโบรกเกอร์ ATFX ของเราเนาะก็มีให้เทรด Bitcoin ด้วยนะคะก็เผื่อใครสนใจเข้ามาเทรดเนาะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะคะอันนี้คือเขารายงานเมื่อวันที่ 24 แล้วแต่ว่ามิวไม่ได้เอามาอ่านเนาะก็บอกว่าอีลอน มัสก์เนี่ยรวยติดอันดับ 2 แซงหน้าบิลเกตเรียบร้อยแล้วก็เพราะว่าหุ้น Tesla ของอีลอน มัสก์เนี่ยเขา ปรับตัวสูงขึ้นนะคะแต่ว่าเมื่อวันที่ 24 เนี่ย Tesla เนี่ยขึ้นไปที่ประมาณ 525 เหรียญ นะคะโดยประมาณเนาะแต่ว่าวันนี้วันที่ 25 นะคะหุ้น Tesla เนี่ยขึ้นไปที่ 555 เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือทำให้อีลอน มัสก์เนี่ยมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกนะคะก็ อันนี้เป็น Billboard Billionaire นะคะชาร์ตก็แซงบิลเกตเรียบร้อยนะคะตอนนี้อีลอน มัสก์นะคะก็มีทรัพย์สินอยู่ที่136 billion เนาะถ้าแปลเป็นเงินไทยก็ถ้าแปลงเป็นภาษาไทยก็ประมาณร้อยแสนหลักแสนล้านนะคะ130,000 ล้าน ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะก็ อีกหน่อยเนี่ยไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าตาม roadmap ของ Tesla เนี่ยอาจจะทำให้อีลอน มัสก์รวยแซงเจฟเบซอนเจ้าของ Amazon ได้นะคะส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะคะก็ อันดับ 1-4 เนี่ยก็จะเป็นเจ้าของบริษัทเกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยนะคะก็ Tesla ในอนาคตก็ยังสดใสอยู่นะคะก็ ถ้าใครอยากเทรด Tesla เนาะตัว โบรกเกอร์ ATFX ของเราเองก็มีให้เทรดเหมือนกันนะคะก็ฝาก Tesla ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะเผื่อใครอยากจะเทรดถ้าเบื่อทองคำแล้วเพราะว่าตอนนี้ทองก็ลงหนักมากนะคะนอกจากบิตคอยน์แล้วก็ Tesla ที่ขึ้นนะคะก็ยังมีดาวโจนส์ที่ขึ้นด้วยนะคะอ๋อแล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกนะคะตัว Tesla เองเนี่ยเขาจะเข้า S&P 500 นะคะวันที่ 21 เดือนธันวาคมนะคะก็คือเดือนหน้าเนาะตามกำหนดการเนี่ยก็น่าจะทำไฮขึ้นไปอีกส่วนดาวโจนส์ก็พุ่งขึ้นไปอีกนะคะตอนนี้ก็ใกล้ที่ 30,000 แล้วนะคะสำหรับรายละเอียดนี้เดี๋ยวอาจจะให้คุณ กับจ๊อบกับคุณหนุ่มนะคะมาลงรายละเอียดข่าวต่างๆอีกทีนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวตามตารางกันนะคะข่าวตามตารางนะคะเมื่อวานมีประกาศ เยอรมัน Final GDP นะคะรายไตรมาสเนาะซึ่งออกมาดีกว่าที่คาดการณ์นะคะที่คาดการณ์อยู่ที่ 8.2% นะคะแต่ว่าตัวประกาศออกมาอยู่ที่ 8.5 ก็ทำให้สกุลเงินยูโรเนี่ยแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะแต่ตามมาด้วยช่วงดึกเนี่ยจะเป็นประกาศตัวเลขเกี่ยวกับความเชื่อมั่นผู้บริโภคของฝั่งอเมริกานะคะออกมาไม่ดีก็เลยหนุนให้ยูโรแข็งค่าขึ้นไปอีกนะคะถ้าใครเทรดยูโรเมื่อวานนี้ก็คือน่าจะถ้าใคร buy ก็น่าจะได้ buy ตามช้อนตอนที่เขาปรับตัวลงมานะคะช่วงหัวค่ำเนาะ สำหรับข่าวตามตารางประจำวันนี้นะคะ เมื่อเช้าเนี่ยจะมีคำกล่าวของผู้ว่าการธนาคารนิวซีแลนด์นะคะแต่ว่าสกุลเงินนิวซีแลนด์ก็ผันผวนเล็กน้อยนะคะก็ยังไม่ขึ้นไม่ลงเนาะก็เราอาจจะต้องตามประกาศต่อไปนะคะว่าแถลงการออกมาว่ายังไงเนาะแล้วก็ตอน สองทุ่มครึ่ง วันนี้นะคะจะมียอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะ อันนี้เป็นรายเดือนต่อเดือนนะคะคาดการณ์ไว้ที่ 0.5% นะคะแล้วก็มีดัชนี GDP เหมือนกัน GDP ของฝั่งอเมริกานะคะอันนี้เป็นรายไตรมาสนะคะตอน สองทุ่มครึ่ง ก็ คาดการณ์ไว้ที่ 33.2% ก็บวกกว่าครั้งก่อนมาแค่ 0.1% เองนะคะ แล้วก็จะมีข่าวจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกซึ่งตัวเลขคาดการณ์เนี่ยน้อยกว่าตัวเลขครั้งก่อนนะคะก็น่าจะเป็นข่าวดีนะคะว่าตลาดแรงงานของอเมริกาน่าจะเริ่มฟื้นขึ้นมานะคะถ้าตัวเลขประกาศออกมาตามที่คาดการณ์นะคะ แล้วก็ยังมีข่าว ยอดขายบ้านอันนี้เป็นฝั่งอสังหาเนาะ ก็มี ประกาศสินค้าคงคลังน้ำมันดิบด้วยนะคะอันนี้ใครเทรดน้ำมันต้องตามด้วยนะคะประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง เนาะนอกจากข่าวตามตารางแล้วก็มีอัปเดตนิดหน่อยค่ะเกี่ยวกับ Brexit นะคะอัปเดตสั้นๆก็คือยังตกลงดีลกันไม่ได้ <laughs> คือไม่รู้จะเอารายละเอียดอะไรมาเล่าให้ฟังนะเพราะว่าเท่าที่ดูก็เหมือนทางอังกฤษกับ ทาง European Union ก็คือฝั่ง EU เนี่ยสภาพ EU เนี่ยเขาก็ยังตกลงกันไม่ได้นะแต่ก็บอกว่าให้รีบมาตกลงกันนะคุณต้อง ยอมรับดีลอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับน่านน้ำ ที่ยังตกลงกันไม่ได้นะคะว่าจะเป็นของใครอะไรยังไงก็รู้สึกว่ามันจะเลทจนเกินไปแล้วนะคะเพราะจริงๆตามกำหนดการเนี่ยเลทสุดๆเนี่ยคือเดือนตุลาเนี่ยเขาควรจะตกลงกันได้แล้วนะคะแต่เนี่ยคือวันที่15พฤศจิกายนแล้วนะคะใกล้จะสิ้นปีเข้ามาแล้วนะคะตามกำหนดการก็คือสิ้นปีเนี่ยเขาต้องออกให้ได้แน่ๆนะคะแต่ดูเหมือนเนี่ยฝั่งอังกฤษเนี่ยเขาจะยืดเยื้อเกมนะคะไม่แน่ใจว่าเขาอยากจะออกแบบ no deal จริงๆเปล่าแต่เคยมีข่าวมาว่าฝั่งภาคธุรกิจในบ้านเขาเนี่ยก็มีการ เขาเรียกอะไรเหมือนยื่นเรื่องให้รัฐบาลด้วยนะคะว่าเขาไม่อยากออกแบบ no deal เนาะเพราะว่าถ้า no deal เนี่ยก็อาจจะมีข้อเสียเปรียบอีกหลายอย่างนะคะมีอีกหลายประเด็นให้ตามกันเราก็ต้องตามข่าวกันต่อไปนะคะว่าตกลงเขาจะทำกันยังไงเพราะว่ายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยค่ะแล้วก็ ที่อังกฤษนะคะก็มีข่าวดีว่าคริสต์มาสเนี่ยก็อนุญาตให้ทุกท่านออกไปฉลองได้นะแต่ว่าก็ไม่ฉลองแบบ ในสถานที่ปิดหรือว่าคนเยอะๆจนเกินไปนะคะก็อาจจะมีการผ่อนคลาย มาตรการล็อกดาวน์นิดหน่อยนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะว่าคนอังกฤษก็จะได้ไป ฉลองคริสต์มาสกันนะคะ ล็อกดาวน์อังกฤษก็ช่วงคริสต์มาสก็เศรษฐกิจหรือการเขาเรียกอะไรยอดอุปโภคบริโภคยอดการซื้อขายน่าจะเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่คนจับจ่ายใช้สอยนะคะแต่ว่าเราก็ต้องตามกันด้วยนะเพราะว่าถ้าเขารีแลกซ์เรื่องเกี่ยวกับ มาตรการล็อกดาวน์ช่วงคริสต์มาสนะคะต้องตามด้วยว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยหรือเปล่านะคะสำหรับรายละเอียดข่าวอื่นๆนะคะเดี๋ยวเชิญคุณจ๊อบกับคุณหนุ่มเลยค่ะ
ครับขอบคุณคุณมิ้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเสริมของคุณมิ้วนิดนึงนะครับอังกฤษนะครับคุณ ริชี สุนักนะครับ เป็นรัฐมนตรีการคลังของอังกฤษนะครับออกมาให้คำมั่นสัญญาว่าน่าจะทำ QE เพิ่มขึ้นอีก 200,000 ล้านปอนด์นะครับ เพื่อที่จะต่อสู้กับโควิดนะครับ ส่วนรายละเอียดข่าวข้างล่างนะครับก็จะพูดเชิงประมาณว่า หลังจากโควิดแล้วครับทำให้เศรษฐกิจซบเซานะครับโดยที่ภาคธนาคารนะครับจะทรุดตัวแล้วก็มีอัตราการฟื้นฟูที่ช้ากว่าภาคอื่นๆนะครับเพราะว่าภาคธนาคารเนี่ยต้องทำการอัดฉีดเงินเข้าไปช่วยภาคอื่นก่อนนะครับผม นี่ก็เป็นข่าวเสริมนะครับอันนี้จำเป็นแค่คำมั่นสัญญานะครับว่า เรา จะทำการ ผลิตเงินนะครับไม่ ใช้คำว่าหาเงินดีกว่า 200,000 ล้านปอนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปกู้ยืมมาหรือว่าเป็นการพิมพ์พันธบัตรเพิ่มนะครับ อันนี้ต้องไปดูว่าเขาจะมีวิธีการยังไงนะครับเขาสัญญาว่าจะ หางบมาเพิ่มนะ 200,000 ล้านปอนด์เพื่อมาช่วยพยุงโควิดนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็นข่าววันนี้ครับวันนี้ช่วงเช้านะครับ มีรายงานนะครับเสถียรภาพทางการเงินนะครับ จาก RBNZ นะครับหรือว่าธนาคารกลางของนิวซีแลนด์นั่นเองนะครับโดยที่เนื้อหาหรือว่าใจความของข่าวนี้นะครับตัวธนาคารกลางของนิวซีแลนด์นะครับ จะ ต้องเล่าก่อนว่าช่วงก่อนหน้านี้ธนาคารกลางของนิวซีแลนด์เนี่ยพยายาม <coughs> กระตุ้นให้ นักลงทุนหรือว่าบริษัทการเงินนะครับไปลงทุน ภายนอกประเทศให้มากขึ้นนะครับตรงนี้นะเขาก็พยายามที่จะ รื้อฟื้นนะครับรื้อฟื้นตัว LVR ครับ LVR เนี่ยย่อมาจาก Loan to Value Ratio นะครับหรือว่าเป็นอัตราส่วนเงินกู้ต่อมูลค่านั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาพยายามจะรื้อมาตรการตัวนี้ขึ้นมาก็คือพยายามจะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการ กู้เงินของลูกค้านะครับในธนาคารต่างๆนะครับมีมูลค่าลดลงนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ LVR ของภาคธนาคารในนิวซีแลนด์นะครับจะอยู่ที่สูงกว่านะครับ 80% นะครับตรงนี้นะ แล้วเขาพยายามที่จะรื้อฟื้นกฎหมายหรือว่ารื้อฟื้นมาตรการขึ้นมาให้ผู้กู้รายใหม่นะครับไม่ว่าจะกู้ไปทำอะไรก็ตามแต่นะครับจะสามารถกู้ได้เพียง 70% ของมูลค่าของสินทรัพย์ที่เอามาค้ำนั่นเองนะครับผม ทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยก็มันก็เลยมีข่าวต่อเนื่องออกมาอีกนะครับว่าถ้าเกิดว่า ธนาคารกลางของนิวซีแลนด์นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ทำนโยบายเชิง ไม่ทำนโยบายผ่อนคลายนะครับหรือว่าทำ QE เหมือนกับประเทศอื่นนะครับอาจจะทำให้ค่าเงิน คู่สกุลเงินนะครับนิวซีแลนด์ดอลลาร์เทียบกับ US ดอลลาร์เนี่ยอาจจะแข็งค่าเพิ่มขึ้นไปอีก 5-10% นั่นเองนะครับ เพราะว่า โดยนโยบายที่กำหนดให้ ประชาชนหรือว่าองค์กรนะครับออกไปซื้อทรัพย์สินข้างนอกนะครับอาจจะทำให้ความต้องการของค่าเงินนิวซีแลนด์ดอลลาร์เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ พอมีคนอยากได้เพิ่มขึ้น demand เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์ของนิวซีแลนด์เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับทำให้ค่าเงินแข็งค่านะครับ ก็สำหรับข่าวของผมวันนี้นะครับเดี๋ยวมีอัปเดตข่าวจากคุณจ๊อบเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวขอส่งต่อกับคุณจ๊อบนะครับ
ขอบคุณคุณมิ้วคุณหนุ่มครับผมเดี๋ยวผมมาสั้นๆนะครับผมก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับการเทรด Forex ในช่วงวัน Thanksgiving นะครับหรือวันขอบคุณพระเจ้านะครับของทางฝั่งตะวันตกนะครับผม อันนี้คุณเคที่เขาเคยได้ทำสรุปข้อมูลไว้ครับผมว่าปกติวัน Thanksgiving หรือวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยจะเป็นวันที่ตลาดเขาไม่ค่อยวิ่ง นะมันจะเป็นวันที่ตลาดมันจะวิ่งเลี้ยงตัวในกรอบแคบๆแต่ทีนี้ คุณเคที่เขาบอกว่ามันจะมีอยู่2คู่เงินนะครับที่น่าจับตามองนะครับคือมี UJ หรือ USD JPY นะครับ Japan Yen นะครับผมแล้วก็ยูโรดอลลาร์นะครับสองคู่นี้เนี่ยสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยวิ่งในกรอบนะในปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยปี 2019 เนี่ยเขาก็ทำพฤติกรรมแบบนึงลองดูภาพนี้แล้วกันนะครับ 2019 เนี่ย EU เนี่ยทำโลใหม่ในรอบ1เดือนเนาะส่วนในปี 2017 ก็เหมือนกันมีการแหกทำไฮใหม่เหมือนกันปี 2016 ก็เหมือนกันครับปี 2015 ก็เหมือนกันคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะบอกว่า ถ้าเราเป็นเทรดเดอร์ที่กำลังเทรดค่าเงินยูโรดอลลาร์นะครับ ก็วันหยุดนี้นะหรือประมาณ 24-72 ชั่วโมงจากนี้เราอาจจะได้เห็นความผันผวนเข้ามาเห็นแบบ new high หรือ new low ในรอบหลายๆเดือนของยูโรได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามดูหน่อยละกันว่าถ้าเราจะเทรดค่าเงินยูโร USD เนี่ยอย่าเพิ่งประมาทนะเห็นว่าเป็นวันหยุดที่ตลาดเขาหยุดกันตลาดไม่วิ่งหรอกให้ระวังนะอาจจะมีมาวิ่งมาก็ได้นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยกราฟนะครับก็ตามนี้เลยนะดาวโจนส์นะครับ new high 30,000 จุดไปแล้วนะครับแต่เสียดายรอบนี้ไม่มีความทวิตเตอร์นะครับก็จะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายโอนอำนาจนั่นแหละว่าในที่สุดทรัมป์ก็ตัดสินใจยอมแพ้แล้วนะครับไม่เชิงยอมแพ้หรอกแค่แบบยินยอมโอนอำนาจให้โจไบเดนขึ้นมาอยู่อำนาจต่อนะครับผมซึ่ง ที่เห็นนี่ก็มีแบบเตรียมตัวแต่งตั้งเจเน็ตเยเลนด้วยนะครับผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่แล้วก็มีข่าวดีเรื่องวัคซีนด้วยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันสนับสนุนให้ตลาดหุ้นมันขึ้นมันคลายความกังวลนะว่าทรัมป์จะงอแงหรือเปล่าจะไม่ยอมแพ้หรือเปล่านะครับตอนนี้คือยอมแล้วนะครับผม ก็ตอบรับเชิงบวกในการตลาดวิ่งขึ้นไปนะครับส่วนน้ำมันครับน้ำมันก็ breakout เรียบร้อยแล้วจากโซนที่เรียกได้ว่า จากโซนโควิดเนี่ยที่มันเปิด gap ทิ้งลงมาในตอนนี้เขาเบรกทะลุขึ้นไปได้แล้วนะครับก็ตามเทคนิคที่พี่หนุ่มแชร์ไว้เมื่อวันก่อนเลยนะก็ แม่นจริงๆเลยนะครับก็ขอแนะนำให้ติดตามรายการสรุปข่าว AT ไปต่อไปนะครับผมปิดท้ายครับปิดท้ายก็จะมีคู่ที่ น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยก็ เป็นช่วงเวลาของเขาแล้วที่ทองคำวิ่งสวนกับตลาดหุ้นเนาะตอนนี้ก็เพิ่งแหก new low มาเมื่อวานนะครับผมซึ่ง ที่ผมเช็คมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวเลขปริมาณ option นะครับ ที่หมดอายุไปเมื่อวาน ทำให้มีการเคลื่อนไหวรุนแรงนะครับในตลาดทองคำได้นะเบื้องต้นผมแนะนำว่าให้เรามองภาพใหญ่นะครับภาพ day นะครับจะเห็นว่านะเขาฟอร์มตัวเป็นลูกคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็เบรกลงมาแล้วใน time frame day ใน time frame week นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ time frame 4ชั่วโมงนี่ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเลยนะครับ ขอให้นักลงทุนระมัดระวังครับถ้าอยากจะเล่น buy สวนเทรนขึ้นมาเนี่ย ก็ขอให้แบบมีการตัดสินใจตามแผนเนาะเพราะว่าตอนนี้ภาพใหญ่ไม่ว่าจะ time frame ใหญ่ week day หรือ4ชั่วโมงเนี่ยทิศทางไปทางเดียวกันหมดเลยครับคือเพิ่ง breakout ลงมานะครับยังรุนแรงอยู่นะแล้ว เท่าที่ผมนั่งเช็คมาเนี่ย RSI มันก็ยังไม่ peak ด้วยก็มีแนวโน้มที่อาจจะลงต่อได้อีกก็ขอให้ระมัดระวังไว้นะครับผม อาจจะมองว่าเป็นจุดน่าสนใจในการเก็งกำไรเข้าไปซื้อก็ได้นะครับแต่ขอให้ดูไว้กันว่าเรากำลังสวนเทรนอยู่นะเราก็ยังในทิศทางที่ win rate ไม่ค่อยดีนะครับผมประมาณนี้ครับผมคุณหนุ่มคุณมิ้วครับก็จบรายการสรุปข่าวโดย ATFX วันนี้เท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ